สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงกระซิบของวิญญาณ พอดแคสต์ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของเรื่องเล่าผีไทย ที่ทั้งน่ากลัว น่าขนลุก และบางเรื่องอาจใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแพรและที คู่หูคู่หลอน ที่จะมานั่งเมาท์มานั่งเล่าเรื่องผี ที่เราไปขุดมาได้จากทุกมุมของไทยแลนด์ดินแดนผีๆของเรา
และวันนี้นะครับ เราสองคนขอพาทุกคนไปสัมผัสกับความลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน บ่อเลี้ยงกุ้ง
ใช่แล้วค่ะ บ่อเลี้ยงกุ้งธรรมดาธรรมดา ที่เราเคยเห็นเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัด หรือผ่านถนนลูกรังในชนบท จริงๆ แล้วมันอาจไม่ธรรมดาอย่างที่คิด โดยเฉพาะถ้ามันเคยมีศพถูกโยนลงไป เรื่องนี้ชื่อว่า ศพบ่อกุ้ง ตายก็เฝ้า ตื่นมาก็อยู่ เป็นแนวสยองขวัญแบบวนลูป วนซ้ำที่ตัวละครของเรื่องไม่สามารถหนีออกจากวังวนของความผิด ความหลอกหลอนและความตายได้เลย
ฟังแค่ชื่อก็น่าขนลุกเลยใช่ไหมครับ แถมบรรยากาศของเรื่องนี่คือไทยแท้สุดๆ บ้านไม้ยกพื้น บ่อกุ้งเก่าๆ ห่างไกลผู้คน เงียบๆ วังเวง ยิ่งกลางคืนคือไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าความเงียบ
ใช่ค่ะ แล้วในเรื่องนี้ตัวละครหลักคือพงษ์ชายหนุ่มที่กลับมารับช่วงต่อกิจการบ่อกุ้งของพ่อ หลังจากพ่อเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์ที่คลุมเครือ แล้วก็มีแฟนสาวชื่อว่าเดือนที่ตามเขากลับมาด้วย
อย่าลืมลุงเก่งนะครับ คนงานเก่าที่ดูเหมือนจะรู้อะไรมากกว่าที่พูดออกมา และคนที่น่ากลัวที่สุดของเรื่องเลยก็คือ เธอ ผู้หญิงที่หายไปแล้วกลายมาเป็นสิ่งที่อยู่ในบ่อ บอกเลยว่าอ่านแล้วเหมือนถูกลากให้จมลงไปในน้ำจริง
เรื่องมันเริ่มจากที่พงษ์เขากลับมาบ้าน แล้วเริ่มเจอเหตุการณ์แปลกๆ รอบบ่อกุ้ง ทั้งเสียง ทั้งเงา ทั้งคนที่หายไปแบบไม่มีคำอธิบาย แล้วมันค่อยๆ ไต่ระดับจากความผิดปกติธรรมดา ไปจนถึงขั้นที่เราสงสัยว่า พงษ์ยังเป็นพงษ์คนเดิมอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับ แล้วสิ่งที่แพรชอบมากคือ เรื่องนี้มันไม่ได้พยายามหาทางแก้ หรือปลดปล่อยวิญญาณเลย มันไม่ได้มีพระมาไล่ผีหรือมีพิธีกรรมใหญ่โต คือทุกอย่างมันนิ่ง น่ากลัว และไม่มีทางออก
แถมยังใช้โครงสร้างแบบวนซ้ำอีกครั้งค่ะ คือคุณจะรู้สึกถึงความวนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าของเหตุการณ์ แล้วบ่อนี้ก็ไม่เคยปล่อยใครไปได้เลย
พูดแล้วก็ขนลุกนะครับ และพออ่านจบเรารู้สึกเลยว่าไอ้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในเรื่องมันไม่ใช่ผีนะครับ แต่เป็นความรู้สึกหนีไม่พ้นและไม่มีใครช่วยได้ต่างหาก
นั่นแหละ เหมือนกับว่าถ้าคุณเฝ้าบ่อคนเดียว คุณก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมันโดยไม่รู้ตัว
และสุดท้ายก็ไม่มีใครเหลือพอจะจำได้ด้วยซ้ำว่าใครคือคนแรกที่ถูกดึงลงไปในบ่อนี้ เพราะมันเงียบเกินไป และทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นซ้ำอีกครั้ง
เป็นอีกเรื่องที่เล่าด้วยจังหวะช้า แต่หลอนสะกด บรรยากาศแน่น รายละเอียดแน่น และไม่ปล่อยให้คนอ่านได้พักใจเลยค่ะ
สำหรับใครที่ชอบแนวผีไทยแท้ๆ แบบไม่ต้องเอฟเฟกต์เยอะ ไม่ต้องมีผีตุ้งแช่ แต่หลอนลึก หลอนจริง จนคุณอาจไม่กล้ามองบ่อกุ้งข้างบ้านอีกเลย แพรขอแนะนำเรื่องนี้เลยครับ
และถ้าใครอยากฟังเรื่องนี้แบบเต็มๆ ทุกบททุกตอน เราแปะลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะคะ ไปตามฟังกันได้เลย รับรองว่าคุณจะไม่กล้าอยู่ลำพังตอนกลางคืน
อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้ ช่วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่องเสียงกระซิบของวิญญาณด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าสุดหลอนจากทุกมุมของเมืองไทย
แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ที่เราจะพาคุณไปเปิดประตูอีกบาน ที่ไม่รู้ว่าหลังประตูนั้นคือโลกของคนหรือของวิญญาณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ